สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกแล้วในรายวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูเลลานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การเกี่ยวกับการเปรียบเทียบระยะเวลานะคะ สาเหตุที่เราเรียนเรื่องนี้นะคะทำให้เราเนี่ยสามารถเปรียบเทียบเวลานะคะเป็นชั่วโมงและนาที การเปรียบเทียบระยะเวลาเป็นชั่วโมงและนาที ถ้าจำนวนชั่วโมงไม่เท่ากันจำนวนชั่วโมงมากกว่า ระยะเวลานั้นจะมากกว่า ส่วนถ้าชั่วโมงเท่ากันเนี่ยจำนวนนาทีมากกว่าระยะเวลานั้นก็จะมากกว่านะคะ เรามาดูกัน ตัวอย่างข้อที่หนึ่งเลย ถ้าจำนวนชั่วโมงไม่เท่ากันจำนวนชั่วโมงมากกว่า ระยะเวลานั้นจะมากกว่าเป็นยังไงนะคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งเปรียบเทียบระยะเวลา สองชั่วโมงสามสิบนาทีกับ สามชั่วโมงสี่สิบนาที สังเกตเห็นนะคะ สองชั่วโมงกับ สามชั่วโมง ให้เปรียบเทียบจำนวนที่มีหน่วยเหมือนกันก่อนนะคะ ดูจำนวนชั่วโมงก่อน สองชั่วโมงกับ สามชั่วโมง จะเห็นได้ว่า สองชั่วโมงเนี่ยน้อยกว่า สามชั่วโมง ดังนั้น สองชั่วโมงสามสิบนาที น้อยกว่า สามชั่วโมงสี่สิบนาที ต่อไปนะคะเรามาดูถ้าจำนวนชั่วโมงเท่ากันจำนวนนาทีมากกว่าระยะเวลานั้นจะมากกว่า ตัวอย่างที่สองเปรียบเทียบระยะเวลา เก้าชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีกับ เก้าชั่วโมงสามสิบสองนาที เรามาดูกันนะคะให้เปรียบเทียบจำนวนที่มีหน่วยเหมือนกันก่อนระยะเวลาจำนวนชั่วโมงเท่ากันก็คือ เก้าชั่วโมงใช่ไหมคะจึงเปรียบเทียบกับจำนวนนาทีกันสิบเจ็ดนาทีกับ สามสิบสองนาทีจะได้ว่า สิบเจ็ดนาทีน้อยกว่า สามสิบสองนาทีดังนั้น เก้าชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีน้อยกว่า เก้าชั่วโมงสามสิบสองนาที การเปรียบเทียบระยะเวลาเป็นชั่วโมงและนาทีเราเปรียบเทียบระยะเวลาที่มีหน่วยต่างกันต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนนะคะแล้วนำมาเปรียบเทียบกันทบทวน หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาที สองชั่วโมงเท่ากับหกสิบบวกหกสิบเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนาที ถ้าหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีเท่ากับ กี่นาทีนะคะก็เอาหกสิบนาทีบวกกับยี่สิบนาทีก็จะเท่ากับแปดสิบนาทีดูต่อกันนะคะเจ็ดสิบห้านาทีเท่ากับกี่ชั่วโมงกี่นาทีถ้าหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีเจ็ดสิบห้านาทีก็เท่ากับหนึ่งชั่วโมงกับอีกสิบห้านาทีนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันหน่อยนะคะ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีมากกว่าหรือน้อยกว่า เก้าสิบ นาที คุณครูมีวิธีทำสองวิธี เรามาดูวิธีที่หนึ่งก่อน ก็คือเราจะเปลี่ยน หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที ให้เป็นหน่วยนาทีทั้งหมดเลยนะคะ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีเท่ากับกี่นาที ถ้า หนึ่งชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีเท่ากับเอา หกสิบ บวกกับ ยี่สิบ ก็จะได้เท่ากับ แปดสิบ นาที เพราะฉะนั้น แปดสิบ นาทีน้อยกว่า เก้าสิบ นาทีใช่ไหมคะ ดังนั้น หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที น้อยกว่า เก้าสิบ นาที เรามาดูตัวอย่าง อ้าว เรามาดูวิธีที่สองกันเลยนะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยน เก้าสิบ นาทีให้เป็นหน่วยชั่วโมง เราสามารถทำได้ยังไงนะคะ เก้าสิบ นาทีเท่ากับกี่ชั่วโมงกี่นาที หกสิบ นาทีเท่ากับ หนึ่งชั่วโมง เก้าสิบ นาทีเท่ากับเอา เก้าสิบ ลบไป หกสิบ ใช่ไหมคะ เท่ากับ สามสิบ ก็จะได้เป็น หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที น้อยกว่า หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีใช่ไหมคะ ดังนั้น หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที น้อยกว่า เก้าสิบ นาทีนั่นเอง ต่อไปเรามาดูการอ่านและการเขียนบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลากันนะคะ สาเหตุที่เราต้องเรียนก็เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลาได้ การบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลาโดยทั่วไปประกอบด้วยชื่อของบันทึกวันที่เดือนพศ จะอยู่ส่วนบนของบันทึกนะคะ เวลาจะอยู่ด้านซ้ายของบันทึก และกิจกรรมต่างๆจะอยู่ทางด้านขวาของบันทึก ซึ่งรายละเอียดของบันทึกขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้บันทึกนะคะ เรามาดูกันค่ะ บันทึกนี้เป็นบันทึกกิจกรรมการอยู่ค่ายพักแรมลูกเสือของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ประกอบไปด้วยวันจันทร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็วันอังคารที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาดูเป็นพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนเข้าค่ายพักแรมที่จังหวัดอะไรนะคะ เราดูจากแผ่นตารางนี้บันทึกกิจกรรม จะบ่งบอกให้เราเห็นว่า นักเรียนเนี่ยเข้าค่ายพักแรมลูกเสือจังหวัดชลบุรีใช่ไหมคะ ข้อที่สอง นักเรียนออกเดินทางไปจังหวัดชลบุรีวันที่เท่าไหร่และเวลาใด เราดูในแถบตารางทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็คือวันจันทร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม เวลา ห้านาฬิกานั่นเอง ข้อที่สาม นักเรียนกลับถึงบ้านวันที่เท่าไหร่และเวลาใด เราก็ไปดูวันอังคารนะคะ ตารางช่องสุดท้ายก็คือวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบห้า นาฬิกานะคะ เรากลับถึงบ้าน เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ ในตัวอย่างข้อนี้เป็นบันทึกกิจกรรมวันหยุดของเด็กชายโจ้นะคะ ในวันเสาร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งคุณครูเนี่ยจะกำหนดหน้าปัดของนาฬิกามาให้ หน้าปัดนาฬิกาบ่งบอกเวลาในการทำกิจกรรมนั้นๆ เรามาดูนาฬิกาเรือนแรกเลยนะคะ เข็มสั้นชี้ระหว่างเลขหกกับเลขเจ็ด เข็มยาวชี้ที่เลขหก บอกเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ภาพนักเรียนภาพเด็กชายโจ้กำลังตื่นนอน ภาพที่สอง นาฬิกาเรือนที่สอง เข็มสั้นชี้ระหว่างเลขเจ็ดกับเลขแปด เข็มยาวชี้ที่เลขเก้า บอกเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เป็นภาพเด็กชายเด็กชายโจ้กำลังตากผ้านะคะ นาฬิกาเรือนที่สาม เข็มสั้นชี้ระหว่างเลขเก้ากับเลขสิบ เข็มยาวชี้ที่เลขสี่ บอกเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที เด็กชายโจ้กำลังเรียนหนังสืออยู่นะคะ ภาพที่สี่ หน้าปัดนาฬิกาเข็มสั้นชี้ระหว่างเลขสิบสองกับเลขหนึ่ง เข็มยาวชี้ที่เลขสอง บอกเวลา สิบสองนาฬิกาสิบนาที เด็กชายโจ้กำลังรับประทานอาหารกลางวันนะคะ ต่อไปหน้าปัดนาฬิกาเรือนที่ห้า เข็มสั้นชี้ระหว่างเลขสามกับเลขสี่ เข็มยาวชี้ที่เลขห้า บอกเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาที เด็กชายโจ้กำลังเล่นฟุตบอลอยู่นะคะ ต่อไปเป็นภาพนาฬิกาเนี่ยเรือนสุดท้ายแล้ว เข็มสั้นชี้ระหว่างเลขสิบเอ็ดกับเลขสิบสอง เข็มยาวชี้ที่เลขหก บอกเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เด็กชายโจ้เข้านอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ตัวอย่างของคุณครูมีหลากหลายเลยนะคะ ขั้นตอนตอนขั้นตอนต่อไปให้นักเรียนเนี่ยทำใบงาน วันนี้ใบงานของคุณครูมีด้วยกันสองใบงาน เป็นใบงานที่สามสิบเอ็ดและใบงานที่สามสิบสอง เรามาดูใบงานที่สามสิบเอ็ดกันก่อนนะคะ เกี่ยวกับการเปรียบเทียบเวลา ให้นักเรียนเนี่ยเติมคำว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับลงไปในช่องว่าง โดยคุณครูจะมีตาอ่าเวลาด้านหน้าแล้วก็เวลาด้านหลังมา ให้นักเรียนเติมคำไปว่าเวลาด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ ส่วนใบงานที่สามสิบสอง นักเรียนดูหน้าปัดนาฬิกาแต่ละเรือนแล้วให้นักเรียนเขียนแล้วก็อ่าน เวลาจากหน้าปัดนาฬิกานั้นนะคะ แล้วดูว่าเป็นกิจกรรมอะไรที่เขาทำ เช่นคุณครูยกตัวอย่างให้ เจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีเด็กภาพเด็กกำลังตื่นนอนนะคะ แล้วหน้าปัดนาฬิกาเดือนที่สองเป็นเวลาเท่าไหร่ แล้วเขากำลังทำกิจกรรมอะไรกันนะคะ ส่วนต่อไปเป็นใบงานออนไลน์ ใบงานออนไลน์นี้เหมือนเดิมเลย ให้นักเรียนกดที่ลิงก์ที่คุณครูส่งให้ ก็มีสองใบงานเหมือนกัน เติมเฉพาะคำตอบให้ถูกต้อง อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยก่อนกดส่งนะคะ คุณครูจะได้ติ๊กคะแนนให้กับนักเรียน สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้นักเรียนดูแลตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ